สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่หมอหน่องนะคะ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีนะคะกับหลายๆท่านนะคะเมื่อวานนี้นะคะโชคลาภปังๆกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลวันนี้นะคะจะมีสีส้มสีดำและสีแดง เลขเด่นประจำวันนี้นะคะจะมีเลขห้าเลขหนึ่งเลขสี่เลขเจ็ดและเลขเก้า เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งเก้า หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เก้า สี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดห้า เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหนึ่ง และเก้าห้าสี่ เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า และเจ็ดเก้าอย่าลืมนะคะ มีเก้าก็ต้องมีหก มีหกก็ต้องมีเก้าด้วยนะคะ สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากกุมารตาไข่ เลขธูปตาไข่ เลของค์กุมาร เลของค์ตาไข่นะคะ และนอกจากนี้อายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน ทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามศูนย์แปดหนึ่งสอง ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้ถ้าอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ สองหนึ่งสี่เจ็ดสาม ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บินวันนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะแจ้งมานะคะเป็นบิลจริงๆหรือว่าแจ้งมาในโทรศัพท์นะคะสองตัวท้ายสามตัวท้ายของเลขที่บิลนะคะคือสื่อนำโชค นอกจากนี้นะคะวันนี้คนวันอังคารนะคะเดินทางไปไหนมาไหนเห็นรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะหรือถ้าดูทีวีอยู่กับบ้านนะคะเห็นข่าวที่เอ่อเสนอรถที่เกิดอุบัติเหตุเห็นทะเบียนรถนะคะลองเสี่ยงดูอันนั้นจะเป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงหนึ่งหกสองสามแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะ หรือถ้าหากว่าวันนี้นะคะมีได้ข่าวใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตในช่วงนี้หรือวันนี้นะคะอายุของคนเสียชีวิตนะคะเลขฝาโลงเลขเลขรถเข็นศพเลขรถขนศพนะคะหรือถ้าไม่มีใครเสียชีวิตนะคะอยากจะเสริมดวงด้านโชคลาภโอนเงินทำบุญกับวัดที่เขาเผาศพคนที่ตายด้วยโควิดนะคะ เลขสลิปเงินทำบุญนั้นคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ เลขเด่นเสริมดวงหกสามแปดหนึ่งสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะสื่อนำโชคมาจากอายุพ่อนะคะอายุเต็มอายุย่างพศเกิดมาเกิดของพ่อคุณนะคะ หากท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านค่ะ นอกจากนี้นะคะคนวันพุธกลางคืนเมื่อคืนนี้ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะหรือตีเลขจากความฝันนั่นเอง สำหรับเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ หนึ่งแปดสี่สามสอง ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อนำโชคจะมาจากสลิปเงินทำบุญเลขเงินรวมบุญนะคะ บุญค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะที่โอนไปนะทำบุญกับวัดนะคะ หรือทำบุญกับโรงพยาบาลนะทำบุญกับมูลนิธิต่างๆนะคะเลขมันจะมีเลขสลิปนะคะ สี่ตัวห้าตัวของเลขสลิปคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง ห้าสองหนึ่งเก้าหก ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านนะคะบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้คือสื่อนำโชคค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสองศูนย์ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะสื่อนำโชคของคุณจะจากลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบกำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ หรือถ้าคุณมีหมาแมวที่แสนรู้นะคะให้มันเขี่ยเลขหรือคาบเลขให้ก็ได้นะคะ นอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าหรือสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันเสาร์นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่แปด นะคะอย่าลืมนะคะมีเก้าตรงไหนมีหกตรงนั้นนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะฝากกดติดตามฝากกดแชร์ช่อง YouTube แม่มดหน่องนี้ด้วยนะคะ รบกวนหน่อยนะคะกดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามช่อง เพจนะคะแม่มดหน่องด้วยนะคะวันนี้ขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ